ตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งในภรรยาของโทยะ เธอนั้นมีศักดิ์เป็นถึงเจ้าหญิงอัศวินแห่งอาณาจักรอัศวินเลสเทีย เธอนั้นเป็นตัวละครที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการต่อสู้ระยะประชิด ในเรื่องของการใช้ดาบในการต่อสู้ว่ากันว่าวิชาดาบของเธอเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียว แต่ก็ด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยตกหลุมรักโทยะ จึงทำให้เธอเนี่ยได้กลายเป็นหนึ่งในภรรยาของโทยะ และปัจจุบันได้ดำรงตำแหน่งในฐานะของราชินีแห่งอาณาจักรบุนฮิล ตัวละครตัวนั้นก็คือ เจ้าหญิงอัศวินฮิลเดการ์ด มินัส เลสเทีย
かっこいいと思いました。その後は、常にトウヤ様のことが気になり、胸の奥がぎゅーっと苦しくなって。わかります。
สวัสดีครับผมสวัสดีคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับกับซีรีส์ของ Isekai wa Smartphone ว่าไปต่างโลกกับสมาร์ทโฟนครับในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครนะครับที่เป็นภรรยาของโทยะ เป็นหนึ่งในคู่หมั้นของโทยะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็กำลังมีบทบาทเลยนะครับในช่วงท้ายๆของอนิเมะซีซั่นที่2โดยบทบาทของเธอเนี่ยก็เริ่มที่จะเห็นได้เด่นชัดแล้วนะครับในอนิเมะซีซั่นที่2นี้ ตัวละครตัวนี้นะครับขนาดเพิ่งโผล่มาได้ไม่นานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรเลยค่อนข้างที่จะคว้าใจชายหลายๆคนได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวครับ ในการที่ผมยกตัวละครตัวนี้นะครับผมมาทำในคลิปนี้เนี่ยก็เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือตัวละครตัวนี้นะครับกำลังมีบทบาทค่อนข้างที่เด่นมากๆเลยแล้วก็มีแฟนคลับแล้วก็มีชายหลายคนนะครับที่ไปตกหลุมรักน้องแล้วก็ได้ไป spark กับน้องค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผมในช่วงนี้ก็เป็นการดีนะครับต่อการทำข้อมูลเนี่ยผมเลยคิดว่า ทำตัวละครตัวนี้เลยแล้วกันก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาของฮิลเดการ์ด มินัส เลสเทียกันเลยโดยตัวฮิลเดการ์ด มินัส เลสเทียก็เป็นเจ้าหญิงอัศวินลำดับที่1นะครับของอาณาจักรอัศวินเลสเทีย โดยปู่ของเธอเนี่ยก็มีชื่อว่ากาเลนยูนาสเลสเทียตัวพ่อมีชื่อว่าเรดยูนาสเลสเทีย ในส่วนของแม่มีชื่อว่าเอสเธอร์มินัสเลสเทียแล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไลฮาร์ดยูนัสเลสเทีย โดยเราจะสามารถเรียกตัวละครตัวนี้ได้หลายแบบมากๆเลยครับผมทั้งฮิลเดการ์ดเอยมีทั้งฮิลเดก็ได้ฮิลดาก็ได้ซึ่งตัวผมเนี่ยจะเรียกว่าฮิลเดแล้วกันนะครับผมมันค่อนข้างที่จะชินปาก โดยเราจะได้พบกับฮิลเดครั้งแรกเนี่ยจะเป็นในเหตุการณ์อนิเมะซีซั่นที่2ในช่วงท้ายๆประมาณตอนที่10มันเลยในตอนที่เราพบกับฮิลเดครั้งแรกเนี่ยในตอนนั้นนะครับเธอแล้วก็อัศวินของเธอเนี่ยกำลังถูกโจมตีนะครับผมจากพวกเฟสซึ่งในเวลานั้นนะครับก็มีคนบาดเจ็บมากมายเลยทั้งตัวอัศวินทั้งตัวของพลเรือนตัวฮิลเดพร้อมด้วยอัศวินเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเฟสได้เลยแต่ก็เป็นเรื่องบังเอิญนะครับที่โทยะเนี่ยเดินทางผ่านอาณาจักรนี้พอดีทำให้ตัวของฮิลเดการ์ดแล้วก็อัศวินเนี่ยโชคดีนะครับผมที่รับการช่วยเหลือจากโทยะ โทยะในช่วงเวลานั้นนะครับแสดงความสามารถอันแข็งแกร่งทั้งฝีมือดาบทั้งความสามารถทางเวทมนต์ในการจัดการกับพวกเฟสนะครับผมอย่างไม่เหลือซากเลยทีเดียว หลังจากที่โทยะนะครับจัดการกับเฟสเรียบร้อยแล้วเขาเนี่ยก็ได้มีการช่วยเหลือนะครับผมในการรักษาได้มีการใช้เวทฮิลนะครับผมในการรักษาอัศวินในการรักษาพลเรือนแล้วก็ได้มีการอธิบายนะครับตัวตนที่เรียกว่าเฟสอีกด้วย ในตอนที่มีการพูดคุยกันนะครับตัวฮิลเดเนี่ยก็มีการสนอกสนใจมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับดาบที่โทยะใช้ซึ่งเป็นดาบสีฟ้าโปร่งใสที่มีความสวยงามแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากๆตัวน้องเนี่ยที่เป็นอัศวินนะครับผมก็มีความอยากได้ดาบแล้วก็ใฝ่ฝันเนี่ยที่จะอยากได้ดาบประมาณนี้ตรงโทยะเนี่ยที่เห็นว่าเธอเนี่ยมีความสนใจเกี่ยวกับดาบแล้วก็เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นถึงเจ้าหญิงอัศวินแห่งอาณาจักรเลสเทียก็เป็นการสานสัมพันธ์อันดีระหว่างกันและกันนะครับตัวโทยะเนี่ยก็เลยได้มอบดาบนะครับที่ทำมาจากวัสดุคริสตัลให้กับฮิลเดการ์ดนะครับผมประมาณ3เล่ม และจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้ล่ำลากันนะครับแยกย้ายทางกันไป ในตอนที่ต่างคนนะครับผมต่างกับอาณาจักรของตนเองในตอนที่ฮิลเดการ์ดเนี่ยกำลังอยู่ที่อาณาจักรเนี่ยตัวเธอเนี่ยก็ยังคงคิดถึงโทยะอยู่เสมอเลยครับนึกถึงภาพที่โทยะได้มีการช่วยเหลือเธอ ภาพของโทยะในตอนนั้นเนี่ยมาสะท้อนในสายตาของเธอนะครับผมยังตราตรึงอยู่เลยทำให้เธอเนี่ยคิดถึงโทยะนะครับผมอยู่ร่ำไปถอนหายใจแล้วถอนหายใจอีกในหัวสมองของฮิลเดการ์ดเนี่ยก็จะมีแต่โทยะโทยะโทยะตลอดเลยนะครับในช่วงเวลานี้ จนทั้งปู่ของเธอเนี่ยที่เป็นอดีตราชานะครับผมต้องการที่เดินทางมาที่อาณาจักรบุนฮิล ตัวฮิลเดการ์ดเนี่ยก็ได้มีการติดตามมาด้วยนะครับผมในฐานะผู้ติดตามแต่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของเธอเนี่ยก็คือต้องการที่จะมาหาโทยะ ในตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นการถามไถ่นะครับเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆทั้งเรื่องของ Flame Gear ทั้งเรื่องของอาวุธว่าจะเอามาใช้ยังไงว่าจะเอาไปยืมได้ไหมแล้วก็ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้บ้าง และต่อมาเนี่ยตัวของฮิลเดการ์ดเนี่ยก็ได้มีการท้าประลองนะครับผมต้องการที่จะสู้กับอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับของอาณาจักรบุนฮิลซึ่งคู่ต่อสู้ของฮิลเดเนี่ยก็คือตัวของยาเอะทั้งสองคนนะครับผมได้ประดาบกันอย่างดุเดือดมากๆความสามารถของแต่ละคนเนี่ยสูสีกันอย่างมากเลยจนผลลัพธ์เนี่ยก็ออกมาเสมอกันครับ ในตอนแรกเนี่ยฮิลเดการ์ดก็คิดว่ายาเอะเนี่ยเป็นอัศวินของอาณาจักรบุนฮิลแต่ตัวยาเอะเนี่ยก็เฉลยว่าเธอเนี่ยไม่ใช่อัศวินไม่ใช่ภาคีอัศวินของอาณาจักรบุนฮิลแต่เป็นภรรยาคนหนึ่งของโทยะ ในตอนที่ฮิลเดการ์ดนะครับผมได้ยินคำนี้เข้าไปเนี่ยเธอเนี่ยก็มีการสะดุ้งเลยนะครับผมเพราะว่าเธอเนี่ย ไม่คิดว่าโทยะนะครับผมจะมีคู่มั่นไม่คิดว่าโทยะเนี่ยจะมีเจ้าสาวในอนาคตอยู่แล้ว พอเธอได้ยินนะครับผมว่าโทยะเนี่ยมีคู่มั่นถึง6คนเธอเนี่ยก็อาการค่อนข้างที่จะทรุดหนักเลยทีเดียวครับผมค่อนข้างจะช็อกหนักมากๆแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเธอก็ไม่ได้ล้มเลิกความคิดนะครับที่ว่าเธอเนี่ยชอบโทยะ ตัวเธอเนี่ยได้เสนอตัวนะครับว่าเธอเนี่ยจะเป็นภรรยาคนที่7เป็นเจ้าสาวคนที่7ของโทยะเลยทีเดียวในการที่จะเป็นภรรยาของโทยะเนี่ยมันช่างเป็นอะไรที่ง่ายดายจริงๆเลยนะครับว่าไหมก็คือสาวๆคนไหนเนี่ยที่แต่งงานกับโทยะนะครับไม่จำเป็นต้องไปถามโทยะไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาโทยะเลยแค่ได้มีการพูดคุยนะครับผมผ่านสภาเจ้าสาวได้มีการถามไถ่เจ้าสาวคนอื่นของโทยะถ้าหากเจ้าสาวคนอื่นของโทยะได้มีการอนุมัติได้มีการอนุญาตได้มีการให้ผ่านแล้วเนี่ยตัวละครสาวคนนั้นเนี่ยก็จะสามารถกลายเป็นภรรยาหรือว่ากลายเป็นคู่หมั้นของโทยะได้อย่างทันทีเลยมันก็เลยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับผมในการที่จะเข้าฮาเร็มของโทยะแต่ในการเป็นเจ้าสาวของฮิลเดการ์ดครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับเนื่องจากมีกำแพงนะครับผมที่ต้องข้ามอยู่ก็คือตัวของอดีตราชาซึ่งเป็นปู่ของเธอนั่นแหละปู่ของเธอเนี่ยไม่ได้ยอมรับการแต่งงานได้ง่ายดายขนาดนั้นโดยบททดสอบเนี่ยก็คือตัวฮิลเดการ์ดเนี่ยต้องเอาชนะเขาให้ได้ ในการต่อสู้กันเนี่ยต้องว่าเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากๆซึ่งตัวฮิลเดการ์เนี่ยก็แทบจะเอาชนะไม่ได้เลยทีเดียวเนื่องจากที่ตัวของคุณปู่คนนี้เนี่ยก็มีแรงค่อนข้างที่สูงแล้วก็มีทักษะความสามารถที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆ แต่ก็โชคดีตรงที่ว่าตัวโทยะนะครับได้ใช้มิราจเนี่ยในการเสกสาวชุดว่ายน้ำเนี่ยมาให้คุณปู่ได้เห็นทำให้คุณปู่แกเนี่ยได้มีการสตันไปช่วงเวลาหนึ่งจนในท้ายที่สุดแล้วตัวฮิลเดการ์เนี่ยก็สามารถปิดฉากการต่อสู้นี้ลงไปได้ ก็เลยกลายเป็นปฐมบทเรื่องราวทำให้หลังจากนั้นนะครับตัวฮิลเดการ์ มินาเลสเทียเนี่ยก็จะกลายเป็นหนึ่งในภรรยาของโทยะ และก็จะได้กลายเป็นหนึ่งในราชินีของอาณาจักรบุนฮิล ในตอนนี้โทยะนะครับได้เป็นราชาของอาณาจักรบุนฮิลเต็มตัว ได้มีการสถาปนาอาณาจักรสถาปนาประเทศเรียบร้อยแล้วตัวเขาเนี่ยก็ได้มีการแต่งงานแล้วก็ได้มีการแต่งตั้งราชินี ตัวฮิลเดการ์ มินาเลสเทียเนี่ยก็จะมีศักดิ์เป็นถึงราชินีลำดับที่3แห่งอาณาจักรบุนฮิลเนื่องจากที่ว่าภูมิหลังของเธอเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นถึงเจ้าหญิงของอาณาจักรเลยทีเดียวเนาะ นี่ก็จะเป็นเบื้องหลังเรื่องราวของตัวฮิลเดการ์ มินาเลสเทียแบบคร่าวๆครับ ส่วนเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีทั้งในฉบับของมังงะนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปในทางของนิยายครับ ก็จะมีทั้งเหตุการณ์นะครับผมที่ตัวฮิลเดการ์เนี่ยได้กลายเป็นลูกศิษย์ของเทพแห่งดาบ มีทั้งเหตุการณ์เนี่ยในการไปต่อสู้กับเฟสเหตุการณ์ในการสำรวจซากปรักหักพังมีทั้งเหตุการณ์เนี่ยที่เธอเนี่ยได้มีการสวีทกับโทยะใช้เวลาร่วมกับโทยะ และจนแล้วจนรอดเนี่ยเธอก็มีลูกกับโทยะครับ ซึ่งลูกที่เกิดระหว่างฮิลเดการ์ด มินาเลสเทียกับตัวของโทยะเนี่ยก็คือตัวของฟรีการ์ดครับ โดยเจ้าหญิงฟรีการ์ดตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยก็จะมีศักดิ์เป็นถึงเจ้าหญิงลำดับที่2แห่งอาณาจักรบุนฮิลเลยทีเดียวบทบาทหลังจากที่ฮิลเด้เนี่ยมีลูกแล้วเนี่ยก็จะเป็นบทบาทที่ฮิลเด้เนี่ยจะทำหน้าที่ของราชินีทำหน้าที่ของแม่คนหนึ่งนะครับผมของตัวของน้องฟรีการ์ดมีทั้งการสอนมีทั้งการดุมีทั้งการเทศนาต่างๆนานาเลยซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยอยากได้อรรถรสแบบเต็มๆเนี่ยก็สามารถซื้อหาอ่านได้เลยนะครับ คำอธิบายส่วนตัวของตัวละครตัวนี้ ตัวละครตัวนี้มีชื่อเต็มก็คือฮิลเดการ์ด มินัส เลสเทีย ในส่วนของชื่อเล่นเนี่ยก็จะมีทั้งฮิลเดฮิลดาเจ้าหญิงฮิลเด แล้วก็มีทั้งเจ้าหญิงอัศวิน ตัวเธอนั้นเป็นตัวละครเผ่าพันธุ์มนุษย์เพศหญิง ในตอนที่เราพบกับเธอครั้งแรกเนี่ยจะมีอายุอยู่ที่15 ปี แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอายุอยู่ที่16 ปีครับ ส่วนสูงของฮิลเดเนี่ยก็คือ160เซนติเมตรสถานะตอนนี้ก็คือยังมีชีวิตอยู่แล้วก็แต่งงานแล้วโดยคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือคุณเซริสวายูครับ ฮิลเดการ์เนี่ยเป็นสาวสวยอัศวินที่มีรูปร่างสมส่วนรูปร่างหน้าตาค่อนข้างที่ดีตัวของเธอเนี่ยมีผมสีบลอนด์ยาวสลวยมีดวงตาสีฟ้าและก็มีผิวที่ขาวสะอาดตัวของเธอเนี่ยมักจะสวมเสื้อผ้าของอัศวินที่มีความเป็นสีแดงสีขาวแล้วก็มีเสื้อคลุมสีขาวในส่วนของถุงน่องเนี่ยก็จะมีทั้งถุงน่องสีดำแล้วก็ถุงน่องสีขาวเหมือนกันแล้วก็จะมีรองเท้าบูทสีดำสูงระดับเข่า แล้วเธอเนี่ยก็จะมีเครื่องประดับนะครับก็จะเป็นมงกุฎสีเงินแล้วก็มีโบสีคราม ในตอนที่เธอนะครับผมออกไปต่อสู้ตัวเธอเนี่ยสวมชุดเกราะมิทริลครับซึ่งจะประกอบไปด้วยทองคำและชุดเกราะนี้เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของราชวงศ์เลสเทียอีกด้วย แต่หลังจากที่เธอเนี่ยได้มีการหมั้นกับโทยะเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้มีการย้ายมาที่อาณาจักรบุนฮิลสัญลักษณ์ที่อยู่บนเกราะของเธอเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปครับจากเดิมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์เลสเทียแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ถูกแทนที่ด้วยตาสัญลักษณ์ของราชวงศ์ของอาณาจักรบุนฮิล โดยบุคลิกของฮิลเดการ์ดเนี่ยเธอเป็นคนที่กล้าหาญสง่างาม และมักจะพูดด้วยคำพูดที่เป็นทางการตัวเธอนั้นมีความสนใจในวิชาดาบอย่างมากเลย ซึ่งสังเกตได้ว่าเธอเนี่ยได้มีการต่อสู้แล้วก็ได้มีการฝึกร่วมกับยาเอะและก็ในภายหลังเนี่ยเธอได้กลายเป็นลูกศิษย์ของเทพแห่งดาบเลยทีเดียว เธอนั้นเป็นคนที่เอาจริงเอาจังไปอย่างมาก แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของวิชาดาบไปอย่างมากทำให้ฝีมือดาบของเธอเนี่ยค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เธอเนี่ยแสดงให้เห็นนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่เขินอายได้ง่ายโดยเฉพาะกับเรื่องโรแมนติกหรือว่าเรื่องความรักเนี่ย เธอค่อนข้างที่จะเขินอายแบบสุดๆเลย แล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของความรักน้อยมากๆ อันที่เราจะเห็นได้จากซีรีส์นะครับผมที่คุณพี่คาเรเนี่ยได้มีการถามจี้นะครับตรงฮิลเดการ์ดเกี่ยวกับความรู้สึกที่เธอมีต่อโทยะ ตัวเธอเนี่ยได้มีการเขินอายแบบสุดๆเลยนะครับผมแบบว่าหน้าค่อนข้างที่ร้อนเลยทีเดียว มันก็เป็นจุดที่แสดงให้เห็นถึงความขี้อายของเธอนั่นเอง ต่อไปเรามาดูในเรื่องของความสามารถของฮิลเดการ์ด มินาเลสเตียกัน ความสามารถหลักๆของเธอเนี่ยก็คือวิชาดาบ ในฐานะที่เธอเนี่ยเป็นเจ้าหญิงอัศวินของอาณาจักรอัศวินเลสเทรีย ตัวเธอนั้นมีทักษะดาบระดับสูงเลยทีเดียวครับ แล้วก็มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้นะครับเธอจึงถูกเรียกขานในฐานะของเจ้าหญิงอัศวินที่มีความแข็งแกร่ง โดยวิชาดาบของฮิลเดเนี่ยก็คือตัวของเรสเทีย Secret Sword หรือว่าดาบศักดิ์สิทธิ์ของเรสเทีย โดยวิชาดาบนี้เนี่ยก็จะมีกระบวนท่าดังนี้เลยครับ ดาบศักดิ์สิทธิ์เรสเทียกระบวนท่าที่ 1 ฟูจิน หรือว่า Wind Break กระบวนท่าที่ 2 รันบู หรือว่า Fury Dance กระบวนท่าที่ 3 ซันเทสึหรือว่า Iron Slash กระบวนท่าที่ 5 ราเซนหรือว่า Spiral และสุดท้ายกระบวนท่าที่ 6 โกไร หรือว่า Thunderclap ครับ นี่ก็จะเป็นทักษะดาบหรือว่ารูปแบบดาบนะครับของวิชาดาบศักดิ์สิทธิ์เรสเทีย ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของเธอเนี่ยก็คือ Improve Fighting Power หรือว่าพลังในการต่อสู้ที่ได้มีการขัดเกลาแล้วก็เพิ่มมากขึ้น ในฐานะที่เธอเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของโมจิสกิโมระฮะหรือว่าเทพเจ้าแห่งดาบ ตัวของเธอเนี่ยนะครับได้รับการฝึกฝนวิชาดาบจากตัวของเทพเจ้าทำให้วิชาดาบเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ทั้งเรื่องของวิชาดาบสไตล์ดาบ เรื่องของการฟันดาบ แล้วก็ในเรื่องของการต่อสู้อีกด้วยทำให้ความสามารถของเธอได้มีการยกระดับขึ้นนะครับผมในระดับที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียว และนอกจากนี้เธอยังมีพรแห่งการต่อสู้ที่รับมาจากเทพเจ้าแห่งดาบอีกด้วย นี่ก็จะเป็นความสามารถหลักๆของฮิลเดการ์ดครับ หลักๆเนี่ยก็คือวิชาดาบนั่นแหละ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยเป็นอัศวิน ในเมื่อเราพูดถึงดาบมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าของใช้ต่างๆของฮิลเดการ์ดกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีอาวุธอะไรบ้างครับ อุปกรณ์อย่างที่1เนี่ยก็คือ Parasm Sword โดยเป็นดาบที่ทำมาจากพาราซึมหรือว่าวัสดุคริสตัล โดยตรงฮิลเดเนี่ยได้รับดาบนี้มาจากโทยะครับ โดยดาบจำพวกนี้นะครับก็จะเป็นดาบที่ภาคีอัศวินของอาณาจักรบุนฮิลเนี่ยใช้กัน ซึ่งก็จะเป็นดาบที่มีความโปร่งใสและก็มีความแข็งแกร่ง ซึ่งอาวุธที่ทำมาจากพาราซึมเนี่ยก็จะเป็นอาวุธชนิดเดียวนะครับที่สามารถต่อสู้กับเฟสได้ อุปกรณ์อย่างที่2เนี่ยก็คือซิกรุน ซิกรุนเนี่ยเป็น Frame Gear เฉพาะตัวของฮิลเดการ์ดซึ่งเป็น Frame Gear ประเภทต่อสู้ระยะประชิดที่มีความหนักหน่วง มีทั้งใช้ดาบใหญ่ใช้โล่นะครับผมประมาณนี้เลยที่ให้ความรู้สึกเป็นอัศวิน อุปกรณ์อย่างที่ 3 ก็คือ Secret Ring ในตอนที่ฮิลเดเนี่ยแต่งงานกับโทยะนะครับ เธอเนี่ยก็ได้รับแหวนทองคำขาวเนี่ยจากเทพเจ้าแห่งโลก ในการเป็นของขวัญในการแต่งงานครั้งนี้ด้วยแหวนนี้เนี่ยก็จะเป็นแหวนที่มีคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ครับ ต่อไปเรามาดูความสัมพันธ์นะครับของฮิลเดการ์ด มินาเลสเทียเนี่ยกับตัวละครอื่นๆกันว่ามีตัวละครตัวไหนบ้าง ตัวละครที่1เนี่ยก็คือโมจิสกิโทยะ ฮิลเดการ์ดเนี่ยได้ตกหลุมรักโทยะตั้งแต่ครั้งแรกนะครับที่โทยะเนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือเธอในระหว่างการโจมตีกับพวกเฟสซึ่งเป็นการตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ ตัวเธอเนี่ยมองว่าโทยะเนี่ยเป็นคนที่เท่มากแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเปล่งประกายมีความอบอุ่นซึ่งต่อมาเนี่ยเธอก็เสนอตัวนะครับว่าเธอเนี่ยจะเป็นเจ้าสาวคนที่7ของโทยะจนแล้วจนรอดนะครับในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเธอก็เป็นถึงราชินีเลยนะครับของอาณาจักรบนฮิล ความสัมพันธ์กับตัวละครที่2เนี่ยก็คือโคโนเอะยาเอะทั้งสองคนนะครับมีความเข้ากันได้ดีอย่างมากเลยเนื่องจากที่ว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักดาบคนหนึ่งเป็นนักดาบทางฝั่งตะวันออกคนหนึ่งเนี่ยเป็นนักดาบทางฝั่งตะวันตก ถึงแม้สไตล์การต่อสู้เนี่ยจะมีความแตกต่างกันแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการแลกเปลี่ยนการต่อสู้กันอย่างบ่อยๆมีทั้งการฝึกซ้อมมีทั้งการซ้อมรบซ้อมต่อสู้มีแลกเปลี่ยนวิชาดาบทำให้ทั้งสองคนนะครับมีความเข้ากันได้ดีอย่างยิ่งมากๆเลย ความสัมพันธ์ที่3เนี่ยก็คือโมจิสกิโมระฮะ ซึ่งตัวโมระฮะเนี่ยก็เป็นเทพเจ้าแห่งดาบนะครับที่ปลอมแปลงมาเป็นพี่สาวคนหนึ่งของโทยะตัวฮิลเดการ์เนี่ยก็ขอเป็นลูกศิษย์ของโมระฮะทำให้เธอได้มีการฝึกฝนวิชาดาบฝึกฝนทักษะดาบนะครับผมของเธอเนี่ยกับโมระฮะ ความสัมพันธ์กับตัวละครที่4ก็คือกาเลนยูนัสเลสเทีย โดยกาเลนเนี่ยก็เป็นอดีตราชาแห่งเลสเทียโดยเขาเนี่ยก็เป็นอดีตนักผจญภัยระดับสูงเลยนะครับภายในกิลด์ กาเลนเนี่ยก็เป็นคุณปู่นะครับที่ค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรเลยถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะตลกแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญแต่สำหรับฮิลเดการ์ดแล้วนะครับเธอเนี่ยเป็นห่วงเขาไปอย่างมากเลยแล้วก็มีความสุขไปอย่างมากเลยนะครับที่มีเขาเนี่ยเป็นคุณปู่ ความสัมพันธ์กับตัวละครสุดท้ายเนี่ยก็คือลูกสาวแสนสวยอย่างน้องเฟรกาดหรือว่าตัวของโมจิสกิเฟรกาดครับ โดยลูกสาวคนนี้เนี่ยก็ได้รับการสืบทอดรูปร่างหน้าตาเนี่ยมาจากแม่เต็มๆเลยทั้งสีตาสีผมแล้วก็ลักษณะการแต่งกายแต่ว่าก็จะมีเพียงแค่บุคลิกนะครับผมที่มีความแตกต่างจากแม่เนื่องจากลูกเนี่ยเป็นคนที่สบายๆเลยเป็นคนชิลๆไม่ค่อยอะไรมากมายไม่ค่อยจริงจังแต่ว่าทางฝั่งของแม่เนี่ยเป็นลักษณะตรงกันข้ามเด๊ะๆเลยแม่เนี่ยเป็นคนจริงจังมากเป็นคนที่สุภาพมากๆแล้วก็เป็นคนที่เอาจริงเอาจังไปอย่างมากทำให้แม่ลูกคู่นี้นะครับผมบางครั้งเนี่ยก็จะมีความคิดที่ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่แล้วก็มีการต่อว่าต่อเถียงกันเล็กน้อยนะครับผมสำหรับแม่ลูกคู่นี้นี่ก็จะเป็นความสัมพันธ์ของฮิลเดการ์ด เมลาเลสเทียนะครับกับตัวละครอื่นๆเองต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมหรือว่าเรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้หรือว่าส่วนที่ไม่สำคัญสักเท่าไหร่นะครับผมที่เกี่ยวกับตรงฮิลเดการ์ด มินัส เลสเทียอาจจะเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆก็ได้ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยก็คือฮิลเดเนี่ยจะสวมสัญลักษณ์ทางดาราศาสตร์ดาวพฤหัสบนเสื้อของเธอ มันก็จะเป็นสัญลักษณ์จูปิเตอร์นั่นแหละหรือว่าดาวพฤหัสจะมีความเป็นเหมือนเลข2แล้วก็รวมกับเลข4มีความยาวๆหน่อยนะครับผมเหมือนความเป็นอัศวินนิดหน่อยซึ่งคนที่เกี่ยวข้องกับโทยะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ทางดาราศาสตร์เนี่ยควบคู่กันไปหมดเลยถ้าฮิลเดการ์เนี่ยมีสัญลักษณ์ประมาณนี้อยู่ก็คือเธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเจ้าสาวหรือว่า เป็นหนึ่งในคนสำคัญของโทยะนั่นเองครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือลำดับราชินีของอาณาจักรบุนฮิลเนี่ยเธอจะอยู่ที่ลำดับที่3ครับราชินีลำดับที่1เนี่ยก็คือน้องยูมินาราชินีลำดับที่2เนี่ยก็คือน้องลู และตัวของฮิลเดเนี่ยก็จะเป็นราชินีลำดับที่3ซึ่งถามว่าทำไมลำดับมันถึงเป็นประมาณนี้ก็เพราะว่าก็คือภูมิหลังของทั้ง3คนเนี่ยทั้งยูมิน่าน้องลูแล้วก็ตัวของฮิลเดเนี่ยทั้ง3คนนะครับเป็นถึงเจ้าหญิงของอาณาจักรเลยนะครับก่อนที่จะมาแต่งงานกับโทยะทำให้ลำดับราชวงศ์หรือว่าลำดับศักดินาเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้เลย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะเข้าใจผิดนะครับผมหรือว่าเอามาหลอมรวมกัน คือถ้าหากเป็นเจ้าสาวตามลำดับเหตุการณ์หรือว่าเป็นคู่หมั้นของโทยะเนี่ยตัวฮิลเดเนี่ยจะเป็นเจ้าสาวคนที่ 7 หรือว่าเป็นคู่หมั้นคนที่ 7 แต่ว่าถ้าหากได้มีการสถาปนาประเทศแล้วได้มีการแต่งงานอย่างจริงๆจังๆแล้ว ได้มีการแต่งตั้งราชินีแล้วเนี่ย ตัวฮิลเดเนี่ยจะเป็นราชินีลำดับที่ 3 เนื่องจากก่อนแต่งงานเนี่ยเธอมีศักดิ์เป็นถึงเจ้าหญิงแล้วก็มีภูมิหลังค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่พอสมควรทำให้ลำดับของราชินีเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้ ดังนั้นก็ต้องแยกหน่อยนะครับผมก็คือก่อนแต่งงานและหลังแต่งงานเนี่ยลำดับจะต่างกันนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆนะครับของฮิลเดการ์ด มินาเลสเทีย ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มีความน่ารัก ความสวยแล้วก็มีความแบบว่าค่อนข้างที่ดีต่อใจมากๆเลย ความเป็นตัวละครผมสีบลอนด์ดวงตาสีฟ้า เป็นตัวละครที่มีความขี้อายนะครับค่อนข้างที่ทำ damage แล้วก็ทำ critical เนี่ยต่อจิตใจของหนุ่มๆหนุ่มโสดหลายๆคนได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับตัวผมนะครับผมก็มองว่าตรงฮิลเดเนี่ยก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีความน่ารักมากๆเลย เนื่องจากที่ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไปอย่างมาก ในตอนที่เธอดีใจเนี่ยเธอก็จะแสดงออกมาได้อย่างง่ายดาย แล้วก็เมื่อเธอหดหู่เนี่ยมันก็จะออกทางสีหน้า แล้วก็ในเรื่องของความขี้อายเนี่ยก็จะมีความน่ารักมากๆเลยทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่มีมิติค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงได้ง่ายมากๆเลยสำหรับตัวละครฮิลเดการ์ด มินาเลสเทีย ก็สำหรับใครนะครับผมที่ชอบตัวละครตัวนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ก็ในคลิปนี้นะครับถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนที่ตกหล่นยังไงเนี่ยก็ต้องฝากทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมไว้ภายใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวของผมเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100%หรอกนะครับผมในการทำคลิป อาจจะมีทั้งส่วนพูดผิดบ้าง มีส่วนของข้อมูลผิดพลาดบ้างนะครับผมก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของตัวผมเลย เนื่องจากที่ว่าผมเนี่ยก็ทำงานคนเดียวนะครับผมในการทำช่องนี้ขึ้นมา แต่นั้นเนี่ยถ้ามีส่วนผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้จริงๆครับ ก็วันนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเองแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไร แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ